สวยชูมาชูเข้าซอยผมฟรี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 มาก ผมล้ำอยู่ผมล้ำอยู่น้องไปไหนไปไหนไปไหนผมดีมอยู่ผมยิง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 เอากลับมาไหมอะกลับมาไหมพ่อหนุ่มแล้วน้องเราทำน้องเรากด spell ต้นปั๊บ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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมวันนี้จะมาท้าทายอำนาจมืดโดยการจะเล่นไต่ rank ขึ้น100ดาวฮีโร่ที่โดน nerf บ่อยแทบจะที่สุดในเกมแล้วนะครับผมนั่นก็คือหวานหวานหรือหวานหมูนั่นเองครับต้องขอบอกเลยว่าหวานหวานนี้เป็นฮีโร่ที่โดน nerf บ่อยแทบจะที่สุดในตำแหน่ง carry แล้วนะครับ
กูผิดอะไรเนี่ย
ซึ่งทำไมผมถึงเอาตัวนี้มาในการไต่ rank ขึ้น100ดาวเพราะว่าผมจะเพิ่มความยากลำบากในการขึ้น100ดาวสักนิดนึงนะ
จัดมาดิ
เป็นเพราะว่าณ patch ปัจจุบันนะครับทุกคนเป็น patch fighter เขาตีกันแล้วหวานหวานอย่างเราเนี่ยแทบจะไม่ชอบ fighter เลยนะครับผมแค่คิดแล้วก็สยองเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นทุกคนดูนะครับผมว่าหวานหวานต่อให้จะโดน nerf มามากสักแค่ไหนแต่ก็ยังเล่นไหวมา let's go จัดไปครับผมฮีโร่ตัวนี้น่าจะเป็นฮีโร่ที่เล่นแล้วปวดนิ้วที่สุดในเกมเหมือนกันตีธรรมดาตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยครับจนแพ้ฮีโร่ครินส์ฝั่งตรงข้ามเป็น carry กดดันเลนโหดที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับอีกค่ายก็คงเป็นแนวไวโอเลตนะครับแต่น่าจะโหดกว่าไวโอเลตเยอะเพราะ skill หนึ่งแม่งแรงมากเลย skill ปืนกลอะอย่าไปอยู่ใกล้มันเลยกันอะอย่าลืมนะครับผมเริ่มเกมมา up skill หนึ่งแล้วก็กดตีธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับเราต้องกดตีนะครับมันจะเร็วนะครับมันจะเร็วกว่าเราเดินธรรมดานะตัวเนี้ยนี่เราอย่ารีบดันนะตัวเราแพ้เลนอยู่แล้วนะทุกคนเราเห็นเรารอล้านอย่างนี้ไปเลยที่เราสามารถชนะเลนได้นะปล่อย creep มันดันมาทุกคนปล่อย creep มันดันมาครับก็ชัวร์ไว้ก่อนในเพื่อนเราจบละอุ้ยมัน skill เข้ามาโหน่าโดนมากมันน่าจะโดนละ มันน่าจะโดนแล้วนะครับผมน่าจะโดนแล้วครับผมโอเคครับน่าโดนละเพื่อนมาต่อ โอเคครับผมแค่นี้เลยโอ้โหมันลึกอะน้องเราพยายามกัก wave เอาไว้นะครับ อย่างนี้เลยง่ายๆครับผมอุ้ยเพื่อนตันสวยมาก แล้วผมลำปะนี่วิธีเก็บ stack ง่ายๆนะครับผมเมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่าผมเก็บ stack ไปเมื่อกี้อย่างสวยงามแต่เมื่อกี้ผมว่าผมไม่สวยแล้วผมโอ้โห เซเบอร์มาน้องคือถ้าเมื่อกี้ mage มันไม่ได้เป็นนาน่านะผมลำไหล2ตัวด้วยเมื่อกี้ นัวนัวนัวเดี๋ยวผมตีป้อมให้เพื่อน เพื่อนแม่งไปสุดซอยแล้วด้านล่าง ครับผมขออนุญาตนัวป้อมครับ โอเคเราได้ดับดำเรียบร้อยต่อไปเป็นกระบองนะครับผมกระบองศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วเราเริ่มตีไวแล้วเราก็จะเริ่มพิวขึ้นนะครับถ้าเป็น carry ตัวอื่นเราก็คงมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าเราเป็นหวานๆเนาะโดน nerf ซะเยอะเกินไป แล้วกูมาแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว ผมโดนยกแต่ผมยังไหวอยู่แล้วผมเก็บแสงเข้าไปแล้วมาดิอ้าแล้วกูตายได้ไงอะเฮ้ย
A few moments later.
เดี๋ยวเรารีบออกกระบองศักดิ์สิทธิ์เสร็จปุ๊บเป็นสเก็ตดาวมฤตยูเลยนะครับผมต้องออกกันเวทแล้ว แล้วก็เวลาเราใกล้ตายเนี่ยเราจะได้ดูดเลือดแรงแรงด้วยนะครับผม คุ้มนะทุกคนคุ้มมากเลยนะครับสเก็ตดาวมฤตยูเนี่ยออกกับ Wanwan ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามีความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็มีดูดเลือดด้วยแล้วก็บวกตอนใกล้ตายเราจะมีเพิ่มเกราะด้วยนะครับเราก็ไปยาวเลยครับอย่าไปกลัวนะทุกคนเราต้องกล้าเล่นนะฮะ เดี๋ยวเรายืนรอดักเลยเฮ้ยโอ้โหกลางน่าโดนมากไอ้เซเบอร์มันลึกไปมันเอาเพื่อนเราเอ้ยอันนี้ตัวอีกตัวนึงอะไรตัวนึงด้านหลังเอ้ยวิ่งเร็วจังเลยอะวิ่งเร็วไปพี่ป่าวิ่งเร็วไปพี่ขอได้ป่ะอย่างเงี้ยพี่ขอแล้วเราล้านยังไงเราล้านอ่ะเรียบร้อยครับผมขอแล้วกันนะน้อง เฮ้ยมาทุกคนแล้วเราเก็บ stack รอดักไว้เลยครับอุ้ยอุ้ยแล้วเพื่อนเราเยอะไงไหวเหรอน้องไหวหรือเปล่าไม่ไหวพี่ขอหรือกันน้อง สวยคลิปรถเยอะน้องเคลียร์กลางก่อนอย่างนี้โดนนะมันเหลือแค่2ตัวครับผมเหลือคินกับเอสเมอร์รันด้าเนาะเรามีโอกาสฆ่าเอสเมอร์ได้เพราะว่าเอสเมอร์เนี่ยไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับดูเราตีมันสิมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ แล้วผมลำเลยกันผมมาตีแล้วก็ลำปั๊บปั๊บปั๊บมันไหลแน่นอนเลยน้องมันไหลแน่นอนเลยน้องปั๊บปั๊บแล้วผมไปทางนู้นแล้วผมปา skill หนึ่งต่อไปแล้วผมก็ลำไปต่อมาแล้วผมก็ซื้อสองแล้วผมก็เรียบร้อยครับผมหายไป2ตัวนะ อุ้ยเอสเมอร์เขาก็ออกของถึกนะครับมันบางมากเลยอะทุกคนโดน nerf จริงปะวะตัวโลกากจริงปะวะ มี flick เป่ามี flick เป่าไอ้หนุ่ม อุ้ย โอ้ย แพ้ว่ะโอ้แบกไม่ไหวว่ะทุกคนผมพยายามเต็มที่แล้วด้วยมาครับผมแล้วเราเริ่มเกมที่2ตอนนี้เราเจอครอสเจอชูด้วยนะดูเล่นง่ายกว่าตามเมื่อกี้นะครับง่ายกว่าหรือเปล่าวะง่ายกว่าแหละบางๆได้อยู่ได้อยู่เราลำเราสามารถลำแล้วก็ตายได้หมดเลยนะครับผมอย่างน้อยก็ไม่เจอนาน่าครอสในเลเราสู้ได้นะครับผม จริงๆเราดันไปเลยก็ได้เนาะดันไปเลยละ เราต้องรอมัน skill ก่อนนะเราถึงจะปา skill หนึ่งไปได้ครับ ถ้ามันยังไม่ skill เราก็ปา skill หนึ่งไม่ได้นะครับ มันก็เชิงกับเราได้นะมันเชิง skill หนึ่งรัวๆ skill หนึ่งไกลๆอ่ะน้องเราไปหาวิวสี่ก่อนครับ เดี๋ยวครับผมอันนี้เราถอยนะเราสู้ไม่ได้นะทุกคนอย่าไปสู้กับมันนะครับ เดี๋ยวครับ ไม่มีอะไรละ เราเสียตัวเล็กหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางนี่ครับ ก็ได้กลับมาเยอะอยู่นะ เราสู้มันไม่ได้ทุกคนเราต้องเชิงมากๆเลยครับ ผมมันได้แล้วครับ เราไม่ได้ตัวเล็กเลยเราเสีย3ตัวแล้วอ่ะ ดึงหน่อยเพื่อนมีดึงเหรอไม่มีอติเหรอมีดึงมีอติไหมผมมันเสียล้างครับผมสวยแล้วสวยแล้วพ่อหนุ่ม แล้วผมลำผมล่อเข้าไปเลย สวยโอ้เพื่อนมินชิตาก็ตายเหมือนกันแต่โอ้ยแต่แบบเมื่อกี้ผมต้องเข้าอ่ะผมเห็นมันไม่มี skill 2นะทุกคนผมก็เลยต้องแบบ เก็บ stack แล้วก็เล่นมันเลยอ่ะเพราะมันไม่มี skill หนีแล้วอะครับมันเอาล้างมาด้วยแต่ก็คุ้มนะคุ้มแลกกับ roam ไปครับแล้วก็เราก็น่าจะเกือบได้ป้อมด้วยปั๊บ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 โอ้ไม่แตก โอ้โหเหลือมาทำไมวะน่ะ น้องบ่าว อยากได้ตัวเล็กโอ้โหกูได้ตัวเล็กสักตัวเหรอน้องตอนนี้4ตัวไม่ได้สักตัวเลยน้อง ทีมเราอาการหนักอยู่นะครับเราอาจจะต้องไปเติมบ้างปะ เราต้องไปเติมบ้างนะครับทีมเราต้องอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเราโอ้โหโดนฉีดอย่างนี้เลยเหรอมันเข้ามาฉีดอย่างนี้เลยอ่ะ มันเข้ามาอย่างนี้เลยพ่อหนุ่ม stack เราอยู่ไหนอ๋อ stack เรา ทำไมเรารำไม่ได้อะ stack เราไม่มีหรอไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ครับ อากาศมันร้อนว่ะหมูหวานไม่ใช่หุ่นยนต์
ที่จะต้องตั้งแต่ทั้งวัน
มาดิ มาดิ แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วผมหลบแล้วผมหลบโอ้โหแล้วโอ้มาดิ มึงมาเลยต่อหลบตัว skill แล้วเพื่อนกูทำ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนไป
ต้องให้ด่าต้องให้ว่า ไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
ว่ากูเลือดร้อน เดี๋ยวครับดันเลยครับผมขอยัดหาตังค์สักครู่นะฮะหาดาบดำดาบดำกับวายุพิภพอ่ะช่วยผมได้เดี๋ยวเรามากลางเลยฮะ รอมีชิตาดึงมาครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god แล้วฉันทำอะไรได้บ้างฉันกำลังตีอยู่จ้า ฉันกำลังตีอยู่จ้า มิชิตากูเป็นตัวที่บางที่สุดในเกมนี้บางเนี้ย อุ้ยเพื่อนเข้าสวยงามมากครับผมดอกนี้ แล้วผมจะเข้าไปลำผมจะเข้าไปลำผมกำลังซอยอยู่ผมกำลังซอยอุ้ยโอ้มันมามันพ่อมา เฮ้ยผมสวนได้เนี่ยผมสวนได้เนี่ย เฮ้ยปกติมาดิปกติทันแล้วกูถอยก่อนกูถอยกูไม่ไหวกูไม่ไหวโอ้โห โอ้เกือบทุกคนเกือบไปเกิดใหม่แล้วเพื่อนเราเข้าต่ออะไรครับเนี่ย เอ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มของเราพ่อหนุ่มของเรากูสตันแล้วพ่อหนุ่มของกูสตันแล้วกูยิงฟรีปั๊บปั๊บปั๊บสวยงามครับผมฟรีจัดๆโอ้โหเพื่อนอันติสวยมากน้องโคตรฟรีอ่ะอุ้ย กูเห็นชูใช่ไหม ผมว่ามันฟิกเอาผมแน่เฮ้ยมัน skill ไปแล้วครับผมอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะ อย่างนี้โดนนะหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มชูไม่กลับบ้านอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเปิดได้หรือเปล่าเปิดได้หรือเปล่าแต่ผมเลือกที่ออกเป็นสกิดดาวก่อนนะครับผมก่อนวายุเนาะเกมนี้ว่าผมจะเอาดูดเลือดแรงนะครับตีได้หรือเปล่าโอ้ตีไม่ได้ครับ เดี๋ยวเมจมันมากเลย เมจมันแรงมากเลยอุ้ยกลางโดน ต้องไปช่วยกลางต้องไปช่วยกลาง ผมซอยอยู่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 เฮ้ยเพื่อนสวยชูมาชูเข้าผมซอยผมฟรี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 มาก ผมล้ำอยู่ผมล้ำอยู่น้องผมล้ำอยู่ผมล้ำอยู่ แล้วผมสู้ไงผมสวนผมสู้ผมสู้อยู่ผมสู้อยู่ผมลำให้ผมลำให้สวยอุ้ย ตานี้แหละตานี้เราต้องชนะ กูไม่อยากทำคอนเทนต์100ดาว ไวๆหน่อยไวๆหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรอยู่เลยนะเอ้ยโอ้โหผมยิงแรงมากผมยิงแรงมากผมยิงผมยิงผมซอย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 เจอพ่อหนุ่มซอย2คน ไม่ไหวว่ะอุ้ยชูจะตายชูจะตายทันปะวะทันปะวะ เอาทันไงน้องเอาไม่ได้กลับบ้านเหรอ
กูยังตายอีกเหรอ
เฮ้ยเลนบนเลนบนโดนเราไปโดดโยงโยงไปเลยครับผมมันทำอะไรมันทำอะไรจะทำอะไร
ใจตัวเอง
จะไปที่ไหนจะไปที่ไหนจ้าจะไปที่ไหนจ้าอะลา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 ไปไหนเล่า เดี๋ยวผมเรามาตรงกลางต่อเลยครับตีป้อมกลางให้เพื่อนหน่อยถ้ามันโดดมาตายนะโดดมาตายนะโดดมาตายนะโอเคโดดถอยครับ อุ้ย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 โดนเจ็บเจ็บเฮ้ยทำไมมันบางอย่างนี้อยู่ในนั้นออกอะไรครับ บางเฉียบเรียบด่วนมาก อุ้ยผมโดนหรือเปล่าไม่โดนผมปา skill หนึ่งไปนะปาสวนเลยครับผมอุ้ยอุ้ยเจ้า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 โอ้โหแต่ยาแรงมากแต่ตอนนี้คนไทยเราเล่นดีมากเลยครับอามอนรอตัดเลสครับรอตัดเลสครับอ้าวกูชมปุ๊บแม่งตายปั๊บเลยอ้าว อะไรอะตายหมดเลยอ้าว อะไรอะ อะไรกันอะเนี่ยพอกูชมปุ๊บแม่งตายหมดเลยกูงงทีม เราสวนเลยครับผม มาดิพ่อหนุ่มมาดิ มาดิมาดิมาดิ โอ้ยไหนอะ ว้ายว้ายว้าย ผมจะไปฝึกเบียร์ชิดเม็ดส้ม อุ้ยมันโดดเข้ามาเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่า เอ้ย อันติยัดไปเลย เรียบร้อยครับผม อดใจไม่ได้ต้องกดปุ่มอันติ อุ้ยอุ้ยมันเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเอ้ยเอ้ยมันรวบแล้วสวยนะอย่างงี้สวยนะ ได้นะเพื่อนได้นะเพื่อนเอ้ยชูเข้า อุ้ยหลังโดนมันต่อยเพื่อนเราปาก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 ผมยิงอยู่ผมซอยอยู่ไปไหนไปไหนไปไหนผมยิงอยู่ผมยิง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 เอาจะมาไหมอะจะมาไหมพ่อหนุ่มโอ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มช่วยผมด้วยพ่อหนุ่มเรียบร้อยครับผมชูดาวไอชูแทงเหรอ ชูแทงก็โดนไปได้ เชื่อ สวยสวยสวยครับผมเดี๋ยวเราไหลไปล่างต่อเลยครับหวานจุ๊บหน้าเจียดีนั้นนั้นแล้วผมปาโอเค ไม่เป็นไรติอ๋อ มาดิมาดิกล้าเปล่า มาดิ ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวมาโดนผมแน่มาโดนผมเชิงปัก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 แล้วผมเก็บสแต็กต่อปัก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 แล้วผมลำ เรียบร้อยครับผมแทงก็เอาไม่อยู่ครับผมแทงก็ละลายเป็นน้ำเลยนะครับถ้ายืนหนึ่งหนึ่งกับผมอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผม วิ่งผมไปลงไปหัวลงไปหัวลงไปน้อง ตุ้มโอเคแหลกแตกครับ เฮ้ยโดนนะโดนเราหนึ่งแตกครับผม เฮ้ยโหแรงอยู่นะแรงอยู่นะหมายถึงมันนะแรงอยู่นะน้องมันโคตรแรงเลย โอเคครับผมเราเก็บ stack ครบแล้วแล้วเราลำแล้วเรากด spell กระตุ้นปั๊บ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 โอ้ยมันไม่ตายแต่ยังไงก็ได้ตายอยู่ดีระบบปา skill หนึ่งตายต่อแล้วเรียบร้อยไปหนึ่งเรามีความวิภพเราไม่ไปกลัวเราเดินหน้ายิงเลยครับผมเดินหน้าสู้เดินหน้าสู้ไปเลยครับสุดซอยสุดซอยเอามันไปด้านหลังมันจะไปฆ่าเพื่อนเรามาแล้วผมมา จะไปไหนไอ้กรูเอาแล้วกูโดดมาเป่งเป่งเป่งแล้วกูมาเป่งเป่งเป่งเรียบร้อยครับน้อง โดนดิโดนดิฟรีจัด โดนเหยงๆอุ้ยไม่มีใครสนใจเราเลยอย่างงี้ชูก็เรียบร้อยดิชูสาดแทงหรือเปล่าชูออกกระแทงอย่างงี้ก็หวานจุ๊บหน้าเจ๊ของโต้ดิครับเอาตีในป้อมเราตีในป้อมโอ้ยว้าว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 ป้อมมีตีในกูดิน้อง เออเรามีวายุครับผมอย่าไปกลัวไอ้หนุ่มพ่อหนุ่มมาดิ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอุ้ย ไอ้พ่อหนุ่มชูไม่เตะกูเข้าบ้าน เราชูไอ้ได้ได้โดนกูเชิงโดนกูเชิงโดนกูเชิงเรียบร้อยก็เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วปกติตัดตอนแล้วกูถอยก่อน มาดิมาดิ อะไรแล้วอะไรแล้ว ตัวมันก็ถือว่าผิวอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่งเหมือนกันนะครับผม top หนึ่งเขาเล่นเซตตีไวกันนะครับมันแบบมันเก่งแล้วก็มันยิงแทงเข้าด้วยบวกกับพลิ้วเนาะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่อยากเล่นชิวๆนะครับตัวนี้เพราะว่าเราต้องกดตีเนาะกดเดินตีธรรมดาเพื่อนโดน มันพุ่งเข้ามาแล้วนี่ อย่างนี้โดนหรือเปล่า อุ้ย stack เดียวอุ้ยมันโดนเราตีจนจะตายแล้วทุกคนเฮ้ย <laughs> โดนเราตีจนจะตายอ่ะอย่างเอาอ่ะนั้น แล้วผมรับแล้วผมรับแล้วผมรับ
ฝันดีครับน้อง
ไปไหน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 เอาไปไหนไปหนุ่มโอ้โหเรียบร้อยเอาเก็บแตกต่อปั๊บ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 โอ้ มาดีมาดีกล้าเปล่ากล้าเปล่าอยากดึงหนึ่งใหม่ไหมอยากดึงหนึ่งใหม่ไหม ดึงหนึ่งใหม่ไหมดึงใหม่ใหม่ไหมมึงใหม่ใหม่ใหม่มานี่มาใหม่ใหม่ใหม่เรา หวานหวานของหมูหวานเอาให้เสียโต แสงใสลุง สีขาว เทพอมฤตมาแล้วครับใช้เวลาแค่2เกมเท่านั้นในการเล่นฮีโร่ที่โดน nerf เยอะบ่อยที่สุดแต่เรา MVP 2 ตาติดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเราแบกทั้ง2เกมเลยนะครับดู damage โอ้โห damage ของเรา170,000อ่ะ 46% อ่ะโคตรแบกใครที่อยากลองเล่นหวานหวานแนะนำให้ฝึกในโหมดจับคู่ก่อนนะครับผมเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ระยะเวลาในการฝึกฝนเพราะว่าในการเก็บ stack ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับและทุกคนคิดว่าใน Mlbb มี carry ตัวไหนโดน nerf เยอะกว่า Wanwan แนะนำบอกโต้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวโต้จะมาเล่นให้ทุกคนดูว่ามันยังเล่นไหวอยู่ไหมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ